เดี๋ยวมื้อนี้ ทำได้ทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือรบ เหมือนเดิม สิออกมารูปแบบใด ราวตากผ้า บ่ต้องไปซื้อให้เสียเงินเด้อพี่น้อง เฮ็ดเอง เสียแต่ค่าเหล้า อุปกรณ์มีทุกอย่าง นี่พี่น้อง ชีวิต นี่พี่น้องเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ราวตากผ้าปิกนิก <laughs> มาทีหลังเขาบ่มีคือเขาซั่นเด้อ เฒ่าแก่ก็บ่สิเอามาให้เว้ย ตู้เสื้อผ้าก็บ่เอามาให้เฮาเนาะ เฮ็ดราวตากผ้าเองเลย เป็นตา เรียบร้อยดี พี่น้องหนองบัว ช่างเล้ง ช่างเล้งทำได้ทุกอย่าง นี่ เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว นิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ย เป็นรูปเป็นร่างแล้ว แจ๋ว เบิ่งไปเบิ่งมาปานเปลนอนเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ราวตากผ้า นี่ ราวตากผ้า DIY by ช่างเล้งหนองบัว ลุกขึ้นยกขึ้นหมุนดู มีตะหลุดบ่ โอ้ นี่ของแท้ <laughs> เปลเด็กน้อย เปลนอนเด็กน้อย <laughs> เรียบร้อยดี